ลุคใหม่ทำใจสั่น ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ผมตรงสีดำสวยแพงมาก ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกโพสต์ภาพล่าสุดลงในอินสตาแกรมแท็กแบรนด์เครื่องสำอางหรูชื่อดัง ที่ใบเฟิร์นนั้นใส่อยู่ในตัว ทั้งสร้อยคอแหวนกำไลข้อมือและต่างหู จัดเต็มภาพรวมคือสวยแพงมาก แต่ทันทีที่เห็นโพสต์นี้ของใบเฟิร์นต้องบอกว่าสะดุดตากับความสวยของเธอมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะมาในลุคที่สวยแปลกตากับทรงผมสั้น ความยาวประบ่า และก็ทำสีดำ จากสาวที่ขี้เล่นก็ดูน่าค้นหามากยิ่งขึ้นทันที แถมยังเซ็กซี่กับชุดที่ใส่เป็นลูกไม้แหวกอก และโชว์หน้าท้องขาวๆ สวยแซ่บเล่นกับใจคนดูจริงๆ และแฟนๆนั้นก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเช่น สวยมากๆ โห พี่ใบเล่นแค่ ไอ จี ก็พอ อย่าเล่นกับใจหนู สวยที่สุด นี่ยังใช่คนอยู่ไหมคะ สวยเกินไปมาก ผมสั้น ผมตรง ผมดำ ดีอะ สวยมาก พี่สาวช่วยด้วยจะเครซี่ ลุคนี้ของสาวใบเฟิร์นทำหัวใจละลายจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ